ปวดคอจากกล้ามเนื้อ ไม่เหมือนกับหมอนรองกระดูกคอเสื่อม สวัสดีครับมาพบอีกครั้งกับหมอซันครับเป็นหมอฝังเข็มครับคลิปนี้ครับหมอจะมาบอกว่าปวดคอเนี่ยปวดคอเนี่ยปวดคอปวดคอปวดคอจากกล้ามเนื้อ ไม่เหมือนกับปวดคอจากหมอนรองกระดูกคอเสื่อม คนไข้อีกคนหนึ่งมายืนยันครับคนไข้คนนี้ครับมาเรียนกับหมอซันในคอร์ส ไอ เค โฟ ครับเป็นนักเรียนคนหนึ่งครับที่เข้ามาเรียนในคอร์ส ไอ เค โฟ ครับสามขั้นตอนหายปวดกระดูกเส้นนะครับแล้วเขาก็ไปปรับยาจากที่ปวดคอล้าวมาที่สะบักเป็นมาตั้งสามปีคุณหมอที่นู่นนะที่อเมริกามาจากอเมริกาเนาะไม่ได้มาเจอหมอซันที่คลินิกนะไม่ได้มาที่ไม่ได้มาฝังเข็มด้วยนะคือมาเจอหมอซันไม่ได้แค่เข้ามาเรียนในคอร์สนะครับก็คือมีปัญหาว่าปวดคอมาสามปีนะไปกินยาไปฝังเข็มไปฉีดทำมาทุกอย่างแล้วไปนวดมาแล้วอาการครับไม่ดีขึ้นครับจนสุดท้ายเข้ามาเรียนกับหมอซันเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมตอนนี้อาการปวดเขาดีขึ้นแล้วนะนะนะนี่ฮะผมจะให้ดูนะครับนี่ครับ นะเพราะบอกพบตอนแรกนะครับคนนี้สุดท้ายวันนี้อาการดีขึ้นคือ point วันนี้ที่ผมจะบอกคือว่าคุณต้องรู้ว่าปวดคอเรื้อรังนะฮะที่คุณเป็นจากกล้ามเนื้อกับหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือเป็นกระดูกคอเสื่อมเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันคนละแบบเพราะถ้าคุณรู้คุณรักษาถูกอาการปวดคุณดีขึ้นถ้าคุณไม่รู้คุณรักษาผิดและรักษาแบบไม่เข้าใจและรักษาแบบไม่รู้รักษาแบบไปอย่างนั้น มันก็ไม่หาย คุณอาจต้องทนปวดทุกข์ทรมานเท่ากับสามปีเหมือนคนไข้รายนี้ซึ่งตอนนี้ผมดีใจกับคนไข้รายนี้ด้วยครับที่คนนี้โชคดีแล้วชื่ออ่ะผมตั้งชื่อว่าคุณเพนแล้วกันนะนะคุณเพนนะครับเขาเจอหมอซันทาง YouTube ติดตามมามีปัญหาเรื่องการปวดคอร้าวลงสะบักนะขออนุญาตอ่านนะฮะเป็นมาสามปีครับแต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นอ่าเดี๋ยวจากที่คอนะไม่รู้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่คอนะนะ เมื่อไปเพิ่งรู้ว่าเมื่อไปอยู่สามนี้เกือบสามปีที่ผ่านมานะหมอวินิจฉัยไม่แม่นยำบอกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมบ้างนะบางคนบอกเป็น myofascial pain บ้างทำให้ดิฉันไม่ทราบว่าฉันเป็นอะไรกันแน่ นะทำให้รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายนะไปนวดฮะ ฝังเข็มนะนะฝังเข็มนะฮะจัดกระดูกฮะฉีดสเตียรอยด์ทำทุกวิธีทางก็ไม่หายนะพอดีวันหนึ่งเห็นหมอซันพูดถึงอ่ะพูดเรื่องนี้ใน YouTube นะครับก็เลยสมัครเข้ามาเรียนครับในคอร์ส iCare โฟ นะตอนนี้ดีขึ้นมากครับมีกำลังใจขึ้นมาจากปวดระดับหก เจ็ดตอนนี้เหลือหนึ่งถึงสามเท่านั้น นึกภาพว่าผมขอให้เรื่องราวคนนี้เป็นแรงบันดาลใจทุกคนว่าวันนี้ คุณต้องรู้แล้วว่าคุณเป็นอะไรกันแน่ คุณเป็นจากกระดูกอ่าหมอนรองกระดูกทับเส้นที่คอเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมที่คอหรือเป็นกระดูกคอเสื่อมหรือคุณเป็นกล้ามเนื้อปวดแก้ปวดคอกล้ามเนื้อเรื้อรัง วันนี้ต้องเข้าใจนะแล้ววันนี้ผมจะมาขยี้คำว่า myofascial pain ที่เขาบอกอ่ะเรามาดูกันนะว่าต่างกันยังไงนะเพราะถ้าคุณเข้าใจคุณจะรักษาได้ถูกต้องคุณจะรักษาได้ถูกโรคและคุณจะได้ หายสักทีโอเคไหมดูไหมเพราะยามันก็ต่างกันการฝังเข็มก็ต่างกันการฉีดสเตียรอยด์ตำแหน่งก็ต่างกันนึกภาพวะนะ มาดูเรื่องของความปวดก่อนอ่ะผมแยกเป็นสองตารางเนาะสมมุติว่าอันนี้นะเป็นเรื่องของกระดูกคอเสื่อมแต่ทางนี้อันนี้เป็นลักษณะของ myofascial pain เป็นการปวดกล้ามเนื้อผมขออนุญาตเปิดเทคนะครับว่า myofascial pain คืออะไรอ่ะทุกคนดูนี้นะฮะผมเปิดมาให้เลยนะฮะอันนี้ผมเอามาจากคุณหมอจากที่สงขลานะครับอ่ะมาให้ฟังอันนี้นะฮะนะคุณไปสามารถ search หาได้ Myofascial pain คือกลุ่มโรคอาการปวดกล้ามเนื้อและอาการทางระบบประสาทอัตโนมัติที่เป็นผลมาจากจุดปวดคือ trigger point ที่อยู่ใต้กล้ามเนื้อหรือเยื่อผืดเป็นโรคที่พบได้บ่อย เห็นไหมฮะ ปวดกล้ามเนื้อเห็นนะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเห็นนะ Myofascial pain เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อ เน้นเรื่องกล้ามเนื้อนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ เส้นประสาทแต่มีภาวะเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติได้จากผลมาจากจุดปวด นี่ฮะ สมมติคุณมีปัญหาเรื่องการปวดคอเรื้อรังสมมติว่าคุณทำงานหนักๆไม่รู้ว่าคนคุณไปทำงานอะไรนะแต่ว่าสมมติว่าคุณนั่งหน้าคอมนานคุณจะมีการปวดตึงที่คอ กล้ามเนื้อตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เมื่อที่คุณมีการปวดตึงที่คอสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรถูกไหมฮะมันจะเกิดภาวะที่กล้ามเนื้อมันจะรัดกันครับแล้วคุณก็จะเกิดเป็นจุดๆแบบนี้ โอเคไหมแล้วคุณก็จะปวดตามจุดแบบนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่า myofascial pain อันเนี้ยเรียกว่าปวดกล้ามเนื้อ ถูกไหมถูกไหมและถามว่าปวดกล้ามเนื้อมันก็จะมีการปวดตึงๆแล้วก็คุณจะสูคำได้ก้อนครับมันจะเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่าง ถูกไหมครับจะเป็นเป็นก้อนเป็นลำและยิ่งคุณปล่อยให้มันเรื้อรังเป็นมากๆมันจะมีหลายๆก้อน แล้วมันจะรักษายากมาก โอเคไหมโอเคไหมแต่ก็ยังเป็นเรื่องของกล้ามเนื้ออยู่ดี แต่คนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่คอ คนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมที่คอหรือเป็นกระดูกเอ่อเป็นกระดูกคอเสื่อมหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันอยู่ข้างในครับมันอยู่ข้างใน มันมีการทับเส้นประสาทเกิดขึ้น ถามว่าปวดเหมือนกันไหมแค่ความปวดก็ต่างกันนะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้ myofascial pain มันจะปวดเป็นจุดๆอ่ะ แต่ขณะที่เป็นพวกกระดูกคอเสื่อมหรือเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่คอหรือเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่คนจะเรียกแล้วแต่ว่าลักษณะของโรคเป็นยังไงนะแต่คนนี้เป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกทับเส้นที่คอ เขาจะมีการปวดร้าว ถูกไหม นะมาร้าวมาที่แขนร้าวมาที่สะบัก มีการชามีการอ่อนแรง นึกภาพปะแต่ในฝั่งนี้ชาอ่อนแรงมีไหมไม่มี โอเคไหมอาจจะมึนๆได้ตรงที่มันกดทับตรงนั้นนิดหน่อยอันนี้ไม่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 แปลก แต่ clear cut ว่ามันจะมีก้อน นึกภาพปะแต่ในฝั่งของกลุ่มที่เป็นพวกนี้ มันจะเป็นร้าวและถ้าสมมุติว่าคุณลองสังเกตลองอ่านดีๆ สิ่งที่คนไข้บอกหมอซันคนที่เข้ามาเรียนในคอร์สเนี่ยบอกไงเขาบอกว่าอะไร ดูนะฮะทุกคน ปวดคอร้าวลงสะบัก เห็นไหม เห็นหรือยัง ใช่ไหม เพราะเขาไม่รู้เขาเลยรักษาผิดเขาเลยไม่หาย เขามาเรียนเขาเข้าใจเขารู้ เอายาที่หมอซันสอนอาจารย์ซันไปปรับไปซื้อที่อเมริกาอะไรก็แล้วแต่ อาการก็ดีขึ้น เพียงแค่รู้กับไม่รู้แค่นั้นเอง นึกภาพมางั้นไปต่อครับทีนี้คำถามครับหมอซันแล้วมันมีไหมคนที่เป็น myofascial pain หรือปวดคอเรื้อรังสุดท้ายเป็นกระดูกเอ่อเป็นกระดูกทับเส้น ผมบอกเลยว่ามีถามว่ามันเกิดได้ไง คุณลองนึกภาพดูในวันที่กล้ามเนื้อคุณใช้งานหนักๆในวันที่กล้ามเนื้อคุณเริ่มบาดเจ็บในวันที่กล้ามเนื้อคุณเริ่มไม่ไหวสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็ต้องไปลงที่กระดูกที่คอคุณ ถูกป่ะกล้ามเนื้อคุณปวดตึงหมดแล้วอ่ะมันรับน้ำหนักไม่ไหวมันก็ไปลงที่คอ ยิ่งตอนนี้สมมุติว่าคุณก้มคอบ่อยๆและกำลังดูคลิปหมอซันอยู่อย่างนี้ กำลังดูคลิปหมอซันอย่างนี้ ขอหัวใจมารัวขอหัวใจมารัวหน่อยดูคลิปหมอซันอย่างนี้นึกภาพว่าคุณก้มคอ กระดูกรับน้ำหนักไหม รับน้ำหนักกล้ามเนื้อรับน้ำหนักไหมรับน้ำหนัก ถูกไหมคุณก็จะเกิดภาวะกระดูกคอเสื่อมได้ไหมได้ หมอนรองกระดูกเสื่อมได้ไหมได้ ถูกไหมยิ่งเป็นเยอะยิ่งโอกาสจะทับเส้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยให้อาการปวดคอเรื้อรัง เป็นมานานแล้วไม่ได้รักษา สุดท้ายครับจะจบเรื่องการทับเส้นประสาท นึกภาพไป นึกภาพไป แต่ถ้าใครที่เบรกตั้งแต่ตอนแรกโอกาสมันเกิดมันจะไม่ค่อยเกิด แต่ถามว่าคนที่เป็นทับเส้นแล้วเป็นอย่างนั้นอยู่ได้ไหมได้ ไม่เป็นแบบนี้ไม่ได้เป็นพวก myofascial pain ไหมได้เขาเป็นจากอายุที่มันมากขึ้นอย่างเงี้ย ไปจากอายุที่มันเพิ่มขึ้นเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้ไหมได้เมื่อก่อนใช้คอหนักใช้คอนาน ถูกไหมคุณอาจจะไม่ได้มีไอ้ก้อนหรือไอ้จุดๆที่ก้อนแต่คุณเป็นทับเส้นไหมได้ เคลียร์ไหมแต่คนที่เป็น myofascial pain คุณเป็นทับเส้นได้ไหมได้ เพิ่มความเสี่ยงเลยแหละแต่คนที่เป็นกระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกเอ่อหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาท อาจจะไม่จำเป็นต้องมีลักษณะของ myofascial pain นำมันก่อนก็ได้ แต่อาจจะมีหรืออาจจะมีก็ได้ นึกภาพปะ ไม่วันนี้มาเคลียร์กันให้ชัดเคลียร์กันให้ดีเอากันให้แน่ สรุปคุณเป็นอะไรกันแน่ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นอะไรการรักษามันจะง่ายมากเพราะคุณรู้แล้วคุณเป็นโรคอะไร ถ้าคุณไม่รู้รักษาต่อให้คุณรักษาวิธีไหนก็ได้แต่อย่างที่คุณเห็นไหมแม้กระทั่งฝังเข็มที่หมอซันชื่นชอบนะที่จะเข้าไปฝังมายังไม่ดีขึ้น เพราะมันผิดโรคไงฮะ หรือว่าจะไปฉีดสเตียรอยด์จะอะไรก็แล้วแต่ไปด้วยก็มันผิดโรคไงฮะ มันก็เลยไม่ดีขึ้น หรือบางคนแบบไปออฟฟิศซินโดรมก็คือเป็นปวดกล้ามเนื้อธรรมดาทั่วๆไป ก็ก็มันไม่ใช่คอไม่ใช่หมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทมันก็เลยไม่ดีขึ้น เพราะฉะนั้น วันนี้เอาให้เคลียร์ เอาให้ชัด เอาให้แน่ว่าคุณเป็นโรคอะไร แล้วถ้าคุณเป็นทับเส้นหมอจะขออนุญาตแบ่งปันนิดนึงครับแนะนำว่าคุณเข้ามาเรียนในคอร์ส iCare โฟร์ นะครับ เหมือนคนไข้รายนี้เหมือนคุณเพนคนนี้สุดท้ายอาการปวดเขาดีขึ้นแต่ถ้าคุณไม่จำเป็นไม่ใช่คุณจะไปนวดจะไปกดจุดไหนอาการคุณก็ดีขึ้นแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้ามาเรียนก็ได้เพราะคุณเป็นไม่ได้เยอะมาก นะแต่เมื่อที่คุณเป็นทับเส้นแล้วเป็นคอเสื่อมแล้วเป็นกระดูกคอเสื่อมแล้วเป็นหมอนรองกระดูกคอเสื่อมแล้วแนะนำว่าเข้ามาเรียนคุณจะได้หายปวดแบบที่วันนี้สำหรับคนที่ไม่สะดวกที่จะมาหาหมอผมไม่ซีเรียสคุณเข้ามาเรียนเลยครับ โอเคไหมนะแล้วผมจะทิ้งคลิปใต้คลิปนี้นะครับ ว่าจะไปฟังใครที่มีปัญหาอะไรครับแล้วอยากจะรู้ว่าเราจะแก้แก้ปวดมันยังไงให้มันเร็วที่สุด โอเคไหมงั้นคลิปนี้มาฝากกันไว้ในนี้ครับมาแยกกันให้ชัดเจนว่าตกลงคุณเป็น Myofascial pain หรือเป็นลักษณะของปวดคอกล้ามเนื้อเรื้อรังหรือไม่ใช่คุณเป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทจากหมอนรองกระดูกเสื่อมหรือกระดูกคอเสื่อมก็แล้วแต่ โอเคเนาะ เคลียร์เนาะเข้าใจเนาะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยแล้วใครมีคำถามพิมพ์มาใต้โพสต์นี้ครับและอย่าลืมครับกด subscribe นะครับเวลาหมอซันมาแบ่งปันข้อที่คุณจะได้เห็นเป็นคนแรก เพื่อได้คุณจะได้มีโอกาสพลาดหรืออย่างเนี้ยผมเอา case study จากคนไข้จริงที่ผมเจอไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกหรือไม่ได้เจอคลินิกก็แล้วแต่มาบอกทุกคนคุณจะได้รู้จะได้ปรับตัวจะได้ระมัดระวังและจะจะได้หายปวดไปด้วยกันครับ สู้ๆครับหมอซันเป็นกำลังใจให้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย